สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักรถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีปากท่อนะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาชม รถไฟที่สถานีปากท่อนะครับ ก็หวังว่าวันนี้จะไม่เจอฝนแบบ รอบที่แล้วนะครับที่มานะครับ แต่อีกสักครู่ก็จะมี ขบวนรถเข้ามาจอดนะครับ เป็นรถธรรมดาขบวนที่ 254 หลังสวนธนบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ มีเสียงวีดมาแต่ไกลนะครับ วันนี้ก็ใช้อัลสตอมทำขบวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขกันนะครับ ไม่ได้มาที่ปากท่อหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับ หมายเลข 4108 นะครับทำขบวนนะครับ โอ้ยวันนี้จอดไกลเลยนะครับ โอ้จอดเลยเลยนะครับ วันนี้เข้าจอดที่ปากท่อก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ เดี๋ยวสงสัยจะไปลีกกับรถเร็ว 171 นะครับ น่าจะเป็นที่ บ่อตะคอนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะครับช่วงกลางสัปดาห์นะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับ ที่15 มิถุนายน 2565 นะครับ ขณะที่ถ่ายทำคลิปนี้นะครับ มุ่งหน้าไปจอดที่สถานีบตะคอนะครับขออภัยนะครับ ตอนนี้ทางฝั่งนู้นก็เอาหินมาลงนะครับทำเป็นถนนแล้วนะครับ รอบที่แล้วมานี่ยังเป็น ก้อนหินนะครับ ร่องรอยของ รางเก่านะครับ 16:03 นะครับ มีรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับเป็นรถเร็วที่171กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านนะครับไม่จอดนะครับที่สถานีปากท่อนะครับ ตอนนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ20กว่านาทีนะครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าก็เริ่ม ดูแปลกๆนะครับไม่รู้ว่าจะโดนฝนหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ผมมองเห็น ไกลๆน่าจะเป็นฮิตาชิทำขบวนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้หัวรถจักรฮิตาชิหมายเลขอะไรนะครับ มาแล้วครับ อ้าว <laughs> เอาสตอมนะครับ ไม่ใช่ฮิตาชินะครับ เอาสตอมที่153นะครับ ตอนนี้ที่ย่านสถานีก็เริ่มมี การก่อสร้างนะครับ หลังจากที่ ถูกทิ้งไว้มาพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเริ่มมา เร่งงานนะครับที่สถานีปากท่อกัน มีรถมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ 16:20 น.นะครับ ขบวนรถธรรมดานะครับที่251นะครับ วันนี้ใช้อาร์ตอม4305นะครับทำขบวนนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ก็มีผู้โดยสารหลายคนเหมือนกันนะครับ น่าจะล่าช้าอยู่ประมาณ20กว่านาทีนะครับ 16:46 น.นะครับ ตอนนี้ก็มีขบวนรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ เป็นรถธรรมดาขบวนที่262นะครับ หัวหินกรุงเทพนะครับ ขบวนนี้ก็จอดที่สถานีปากท่อด้วยนะครับ ตอนนี้ที่สถานีปากท่อรู้สึกจะมี ขบวนรถจอดแค่ ขบวน261 262 254 255 แล้วก็251กับ252นะครับ ในอดีตก็มี ขบวน169แล้วก็ขบวน170นะครับที่จอดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถูกงดไปนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาวิ่งได้เมื่อไหร่นะครับ จริงๆขบวน169 170นี่ ประชาชนก็ เรียกร้องอยากจะให้กลับมา เปิดใช้บริการนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอกันต่อไปนะครับ มาแล้วครับ วันนี้วันธรรมดานะครับก็ใช้รถดีเซลรางนะครับทำขบวนนะครับ เดี๋ยวไปจอดอีกทีที่ราชบุรีนะครับ เดี๋ยววิ่งผ่านบ่อตะเคอแล้วก็บ้านคูบัวนะครับ สองสถานีนี้จะไม่จอดนะครับ แม่เกือบถ่ายไม่ทันนะครับ 4508 นะครับ ฮิตาชินะครับทำขบวนนะครับ พอดีนั่งเพลินไปหน่อยนะครับไม่ได้สังเกตนะครับ ว่าขบวนด่วนพิเศษ31วิ่งใกล้จะถึงนะครับ <laughs> เกือบไม่ทันแล้วนะครับ คลิปนี้หาก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย FC ที่รักรถไฟทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยจะเก่งนะครับก็พูดตามความรู้สึกนะครับ ผิดพลาดพลั้งไปก็ หวังว่า FC ที่รักรถไฟคงให้อภัยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเราพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ